ถามดูไปนะหนูพูดไปชามหนู
อยากกินปลาหมึก
เดี๋ยวก่อนนี่ลูก
นู่นไงที่อยู่ ที่สาม
อยากรู้ไหมว่าข้างในบูบูเขาเข้าไปทำอะไรเฮ้ย อยากรู้ไหมบูบูเขาไปทำอะไร
ใครอยู่ในรังไอโยเหรอ
ไม่มีใครอยู่ในรัง
ขนมหนูก็อยู่ในรัง
อ๋อไอโยเหรอไอโย
ทำด้วย
พ่อจ๋าขนมหนูก็อยู่ในรัง
แอบดูบูบู เฮ้ยทำไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไอ้อันแน่อันแน่ แน่ แน่ ปุ้ยอะปุ้ยปุ้ยอะไรวะ ปุ้ยอะไรวะทำตัวพองๆแอบดูบูบู
นั่นมันออกมาแล้ว
อันแน่อันแน่
ไม่ใช่มันเข้าไปกัดขนมหนูเหรอป๊า
ไม่รู้หนูเอาขนมไม่ได้รังหรือไงล่ะลูก
ใช่
ใส่ไปในยำเลยป่ะ แมงวันอ่ะใส่ไปในยำ อะไร ใครจะมาจะบ้าเหรอวันที่17
บอกแม่ง
17 ยาวหน่อย
แม่เพลงบอกรู้จักไหมกรรมลิขิตอ่ะ
วันที่ 17 ป้าถึงจะไปพายายไปหา
บูบูแกเข้าไปทำอะไรในนี้เนี่ยฮะ
เฮ้ยมันฟังผิดมันไปรอที่บ้านยายมาบอกยายจะมา
หมอ
ไอตุ้ม
แกจะไข่หรือไงฮะ อย่าวางไข่ไงไอ้โบ
ไอตุ้มขอชิ้นหนึ่ง
จะว่าไง
ไป
ความพูดกับแม่
หวงเลยนะหวงเลยนะฮะหวงนะ
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
บินไปแล้ว หวงเลยนะฮะเอาไงเอาไงเนี่ยเอาไงจะเข้าหรือจะ
โอเค
แม่
ออก
เขา
พิษอ่ะ
จะเข้าหรือจะออก
บอกว่าโทรศัพท์บ้านนั้นใช้ไม่ได้เดี๋ยวถึงบ้านแล้วมันจะมา
ไป นะ
ไอ้
ประโยชน์ของการเอาลังไม้มาเที่ยวด้วย
ไอ้เพลงมันไปรอแต่เช้าแล้วเขาบอกยายเขาจะมาวันนี้
มันอย่างน้อยก็จะรู้ว่าตรงนี้เป็นอาณาเขตบริเวณของมันมันก็จะ
แล้วพอบอกไม่มาเมื่อกี้มันบอกว่ารู้จักว่ากรรมลิขิตอ่ะ
ไม่ไปไหนไกล
โกหกมันว่าจะมาวันนี้
รับเข้าปากรับเข้าแควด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 
มันฟังผิดอะดิ
เอาละถูเข้าถูเข้าสะอาดยังไงฮะ
ไป เห็นก็ลง หลายคน
จะเข้าหรือจะออกแต่เข้าเข้าออกออกเข้าออกออกอยู่นั่นแหละ
มันมาส่องรูที่พี่เบียร์
แมงวันนั่งย้อน
มาส่องรูดู ส่องดูรูแตกฮะ
เล่นน้ำนะ ล้น ใส่เยอะ
ไอ้บู
เข้าอีกเกนั่นไงมุดอีกแล้ว
ถ้าบูอยากเล่นน้ำนู่นไปนู่นเลยบู
ย่อมาไหมไม่มา ย่อมาเปล่าย่อ ไม่มา ไม่มา ดูหนูตัวเดียวก็ได้มาดูหนูตัวเดียวเข้ามาใหม่เข้าใหม่เนี่ยเข้าใหม่
ไวจังเลยปู
ใส่ไปสองสามพริกเอง
เราทำให้คนดูดูหน่อยซิเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูหน่อยหนูทำอะไรพูดด้วยแต่พูด
กุ้งสุกไวจังเลยอ่ะ
ฮะ ไม่รู้จักพูดเนี่ยซื้อมาตั้งหลายตังค์ ตัวตั้ง1,200ใช่นะแกเนี่ย
ไอ้แม่น้องเนี่ยมากินดีลงจ้างใส่ร้านนะ
ดูบอก1,200เนี่ยหาซื้อไม่ได้เลยสมัยนี้
ป้าให้น้องเด็ก
ถูเข้าถูแควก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 ของอ๋อ เอายังไงเนี่ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเนี่ยฮะ
เสียค่าน้องสัมผัส
วุ่นวายจริงๆฮะเข้าอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วสองจิตสองใจอาจจะขึ้น
เนี่ยพี่เอา
เข้าไหมเข้า นี่ กินข้าวหน่อย ไงฮะบูบูเนี่ยชอบทำอะไรขำๆนะ
กุ้งใช่ไหม
หมายความว่าไงเนี่ยให้พยักหน้าเนี่ยฮะ
ตัวลุงใช่ไหม
หมายความว่าไง พยักหน้าหมายความว่าไง พยักหน้าแล้วเนี่ย เคาะแข่งกันใช่ไหมเคาะแข่งกันเหรอ <coughs> นี่นกนะพองเป็นหมีไปได้นะ อันนี้เรามีรถวิ่งขับผ่านมาใกล้ๆถ้าเป็นนกเด็กๆนะไม่ค่อยมีประสบการณ์ตอนนี้เขาบินกระเจิงไปแล้วล่ะ ไอ้พวกนี้นี่มืออาชีพ การเอาเขาออกมาข้างนอกบ่อยๆก็ทำให้เขาชินกับสภาพแวดล้อมของมนุษย์ได้ สร้างความ คือผมกว่าแล้วยังจะพยักหัวงงๆอีก หมายความว่าไงก็ไม่รู้นะ มันหมายความว่ายังไง ไม่บอกไม่กล่าวนะแอปไปเนี่ย หวงรังหวงรัง
พูดแบบ
เอารังใหม่แก
เหมือนเป็นคน
ขอดูหน่อยดูหน่อยบูทำอะไรดูหน่อย
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวหนูไปหาหมอนะแต่ต้อยไม่ต้องเปิดเข้าใจนะแต่พ่อหนูห้ามพ่อไปเจอหนูหรอก แม่ทุกคนอ่ะ
ไป
คนน่ารักอ่ะ
ไป
ก่อนนะ
เอานี้ลูก
อะไรวะ
อันน้ำ
นะหน้าทำไมหนูกินหมดยังอ่ะ
ว้ายตาโตหน้าเลย คนอยากรู้อีกตัวนึงละ อยากรู้เปล่าข้างในมีอะไรเนี่ยฮะอยากรู้เหมือนกันเนี่ย
น้องเด็กไม่ต้องหรอกลูก
สาแน่
จ๋าแท้ เลยไม่ต้องลูกเดี๋ยวทำเอง หนูก้าวมาแน่ ค่ะค่ะค่ะกว้างๆเดี๋ยวเอากว้างๆ
ถ้าเอาเยลโล่มาเล่นในรังด้วยน่าจะสนุกนะเนี่ย เยลโล่ไม่ยอมเล่น
ว่าง
หันเลยเปล่าพี่
อันนี้ซ่อน
มาไปดูก่อนนะไปดูอ้อมไปดูข้างหลังมีอะไรใช่ไหมข้างหลังมีอะไรไม่มีใคร ฉันนี่แหละเคาะเองนี่แหละ วายเกิดอะไรขึ้น
ไม่กินเขาไม่ชอบกิน
ตัวอะไรมันขูดรังไม่รู้ข้างนอกนะตัวอะไรมันขูดรังเดินไปดูดิ ไปดูเมื่อกี้ตัวอะไรมันขูดรังเนี่ยขูดอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยขูดรังเนี่ย
อันนี้ใส่
ดังก้องเลยก้องเลย ไปดูใหญ่ไปดูใหญ่ใครว่าใครขูดรังเมื่อกี้ตรงเนี้ย ไม่มีใครฮะ
อัพได้
ไม่ต้องมาถามฉันไม่รู้ไม่ชี้
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่ชี้ ไปแล้ว6 นาทีไปดีกว่า
ไม่เอ็งที่ขโมยอ่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย